ที่ยวไหนครับ
ไปไปเที่ยวน้ำตกตาขาม
เหรออ่ะพี่โดจะไปไหน
จะไปเที่ยวน้ำตกตาดขาม
อ๋อเหรอลูก
เหรอ จะเล่นน้ำหรือเปล่าวันนี้นะ
และเล่นน้ำมันมันมีน้ำเกลือ
มันมีน้ำเกลือ คืออะไรน้ำเกลือ
มันไม่มี
ในน้ำทะเลมีน้ำเกลือ
มันไม่มีหรอกน้ำ
อ้าว
แต่อันนั้นน่ะ
เกลือนี่มีแต่น้ำแบบนี้นี่เยอะแยะนี่
สัตว์ของไม่มี
โอ้
สัตว์
ฝน ฝนก็สิตก
เป็นทะเลเลยเนี่ย
อืม ฝนก็จะตก คนก็จะไปเที่ยวน้ำตกตาดขาม เออจะทำยังไง
จะเล่นได้หรือเปล่า
จะเล่นได้หรือเปล่า น้ำเยอะหรือเปล่า ถ้าน้ำเยอะ เพิ่นก็บอกให้เข้าเนาะ เราต้องไปลุ้นเอาว่า เราจะได้เข้าไปไหม <laughs> ไปกันหลายคนจากคุณคนงามก็ไปนำตาเวทด้วย แล้วก็สอง
ทำอะไรมันเพีย
โหดีใจจังเลย ดีใจไหม มาถึงน้ำตกตาดขามแล้วจ้าทุกคน เมื่อนี้ก็รู้สึกว่าคนจะเยอะอยู่เพราะว่าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ เป็นวันเสาร์
เนี่ยลงเล่น
เออ บรรยากาศก็เย็นเย็น หนาวซ้ำใดก็สิได้ลงและมาฮอตแล้วว่าซัน <laughs> สถานที่ใกล้บ้านจ้ะ สถานที่เที่ยวใกล้บ้านน้ำตกใกล้บ้านก็คือน้ำตกตาดขามนะน้ำตกเล็กๆ แต่ว่าสวยงามอยู่ มีที่เที่ยวด้วย มีที่อาบน้ำด้วย ไปลงไปเลย ลงไปแล้วลงไปแล้วอย่าเพิ่งให้เปียกนะครับ กินข้าวก่อนแล้วค่อยเปียกมาขึ้นมาข้างบนนี่พี่โดขึ้นมาเล่นข้างบนนี่ครับ ไม่ได้แล้วทุกคนเอ้ยนั่นห้ามไม่ไหว ห้ามไม่ได้เลย เปียกแล้ว เปียกแล้วพี่โดนะค่อนข้างจะเป็นหวัดนิดนึง พี่ระวังระวังระวังกิ่งไม้นะเดี๋ยวจะล้ม อ่ามาเล่นทางนี้ครับอ่ามาละมาละ วันนี้ก็มีคนมาเที่ยวอยู่จ้ะทุกคน มีคนมาเที่ยวหลายอยู่เมื่อนี้ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะแต่ว่าอากาศมันไม่ค่อยให้เท่าไหร่ก็คือ มันมันอากาศมันหนาวจ้ะทุกคนมันเย็น เด็กๆก็เลยลงไป ก็คงจะไม่นานเท่าไหร่แต่ก็ขึ้นละเสบียงมาแล้วเสบียงมาแล้วจ้ะทุกคนเสบียงมาแล้ว
ย้ายมานี่เหรอ
เออแล้วพามันบอกคักมันมันวันนี้ นี่เลยจ้า
เอาเล่นเลยเล่นเลย
เปลี่ยนบรรยากาศมากินข้าว น้ำตกตาดขามแกทุกคน พาเด็ก พาเด็กน้อยมาเที่ยวเนาะแล้วก็นี่คือแนวกินของเรา
ขาดไม่ได้นะ ส้มตำไก่ย่าง
อันนี้อะไร
อันนี้ลูกชิ้นทอด
ของใครของหนู
เออลูกชิ้นทอดคนสวย
คนสวยบ่ได้บ่ได้แต่งหน้าคนสวย
มื้อนี้มากินข้าวนอกบ้านมื้อนี้
เออ ที่สำคัญขายไม่ได้ก็คือไข่จาบนะจ๊ะทุกคน ไข่จาบนี่แซ่บอื้อหือมาจ้าทุกคนมันมากินน้ำกัน ส้มตำไก่ย่างจ้า อ่ะพอ
ที่ไหน
กลับจากน้ำตกแล้วเพราะว่าฝนตก พี่
ฝนตกมันลง
ที่น้ำตกเป็นอะไรนะ
ฝนตกมันหนาว
ฝนตกมันหนาวกันเลย
ฝนตกมันหนาวกลับบ้านมาก็ดีก็มาเลี้ยงหอยกันเลยสิครับ จะรออะไร จะเอาหอยใส่นี่ไหมอ่ะ หอยมันท่าอยู่นี่ดู
กลับเร็วแน่จักหน่อยมือนี้เพราะว่าฝนตก